Are you ready? Stand by. Up. สาย tactical ครับอันนี้ ไม่ดูขวาเลย สาย tactical ไม่ดูขวาเลย อ้าว มาแล้วครับ ดีครับ โอ้โห ภาพมันอาจจะแคบไปนิดนึงนะ เพราะมันใกล้ ตาย ตาย
อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย
ตาย ตาย คนร้ายตายหมด
อะไรครับเนี่ย
Ready. Are you ready? Stand by. Up. สาย tactical ครับ You finish unload show clear clear trigger holster อยู่ โอ้ยแน่นอน แจ่มใช้ได้ใช้ได้ ยิงแบบนี้ง่ายกว่า Shoot on the move นะครับ เคลื่อนที่ยิงโมซัมบิกทุกเป้า Ready up แล้วไม่เห็นเคลื่อนที่ล่ะ โอ้โห
พอมันขัดปุ๊บเหวอเลย
คิดอะไรไม่ออกใช่ไหม
ตกใจเลยพอมันขัด กัดไปนัดนึง
เคลื่อนที่ถอยหลังนะครับสองเป้าหมายเป้าแรกโมซัมบิกเป้าหลังสองนัดที่ตัวปกตินะครับ Ready up ดี เก็บปืนใส่ซอง zero เห็นไหม พร้อมครับ โหลด Ready up ไม่จ้ะ ทำไมไม่ยิงลูกซองไปเป้าละสองนัด เปลือง